แพทเลิกจริงกับก๊อตค่ะ แพทณปภาเผยปมที่เลิกกับหนุ่มก๊อตต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong นะคะสำหรับแพทณปภาคุณแม่ของน้องเลสซิ่งล่าสุดเธอออกมาตอบคำถามถึงสาเหตุที่เลิกกับอดีตคนรู้ใจอย่างหนุ่มก๊อตแล้วในสาเหตุจริงๆที่ต้องโบกมือลาของทั้งคู่นั้นก็ได้มีการลดสถานะให้น้อยลงผ่านทางรายการแฉค่ะโดยสาวแพทกล่าวว่าหนุ่มก๊อตเองคิดว่าแพทเป็นไบโพล่าพร้อมทั้งหันไปทางโอ๊ตปราโมทบอกพี่โอ๊ตตอนนี้แพทถึงเข้าใจคำหนึ่งตอนคุณเป็นข่าวแรกๆแล้วเราแซวคุณหมด passion เคยแซวค่ะตอนนั้นเขาก็ไม่พอใจนะใครล่ะจะไปหมด passion วันนี้อ้าวเป็นซะเองไม่มีทะเลาะไม่มีมือที่3เหมือนชีวิตอยู่ดีๆทำไมเราไม่มี moment ที่แบบว่าอยากจะหวานเลยไม่มี moment อยากไปเที่ยวกับเธออยากกินข้าวกับเธอในหัวมีแต่เล็กกินข้าวหรือยังอาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วหรือยังมารู้อีกทีก็คือเราลืมเขาไปเลยเรานั้นรู้สึกว่าไม่มีเขาก็เฉยๆเริ่มจากแบบนี้อันนี้คือพูดที่แรกเลยนะความสัมพันธ์เราเคลียร์ชัดแล้วว่าเราอธิบายเราพยายามจะไม่ใช้คำว่าแฟนเราใช้คำว่าเพื่อนสนิทเรากลัวที่สุดเดี๋ยวใช้แล้วมันจะไม่ได้ใช้มันอย่างนี้ไงถึงเวลาเราก็คิดก่อนถึงวันนี้เราคิดมาเป็นเดือนแล้วว่าคำพูดคำตอบของเราในวันนี้มันไม่ใช่เหมือนเด็กที่จะแบบว่ารักเลิกไม่คุยงอน unfollow follow ซ่อนรูปไม่ซ่อนรูปแต่เราคิดว่าผลเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าเราพูดเห็นรูปอะไรก็เฉยๆวันที่บอกเขาก็คงเสียใจคิดว่าเป็นไบโพล่าเป็นบ้าหรือเปล่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทางด้านของแพทณปภาได้ออกมาพูดนั่นเองค่ะ